สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมจะมานำเสนอวิธีการวิเคราะห์แบบจำลองทางอุทกศาสตร์นะครับ ขั้นตอนแรกเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นไปเอาข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู มานะครับ ไปที่ ArcToolbox นะครับ Spatial Analyze Tool นะครับ Hydrology ครับ จากนั้นเลือก Fill ครับ ช่อง Input Surface Raster นี่ให้ใส่ ไอ ดี ดับเบิลยู ครับ ช่อง Output นี่ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บงานและตั้งชื่อครับ กดโอเคได้เลยครับ เนี่ยจะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ทิศทางการไหล ให้ใช้ข้อมูล fill ครับ จากนั้นไปที่ ArcToolbox นะครับ ไปที่ ArcToolbox นะครับ แล้วก็ไปที่ Flow Direction นี้นะครับ Input Surface Raster ช่องนี้ให้ใส่ fill นะครับ Output Flow Direction Raster นี่ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บงานครับ และตั้งชื่อครับ จากนั้นกดโอเคครับ ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ การไหลสะสม ใช้ข้อมูล fill ครับ ไปที่ ArcToolbox นะครับ Flow Accumulation นี่นะครับ ช่อง Input Flow Direction Raster ให้เลือกทิศทางการไหลนะครับ Flow Dir Output Accumulation Raster นี่ ให้โฟลเดอร์ที่เราจะเก็บงานและตั้งชื่อนะครับ ก็ช่อง Output Data Type นี่เลือก Integer นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ผลลัพธ์ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ลำดับของลำน้ำ แบบที่หนึ่ง Strahler นะครับ เราจะใช้ข้อมูล การไหลสะสมกับทิศทางการไหลนะครับ จากนั้นไปที่ ArcToolbox ครับ Spatial Analysis Tool Hydrology ให้ไปที่ Stream Order ครับ ช่อง Input Stream Raster ให้เลือกการไหลสะสมนะครับ for X ครับ Input Flow Direction Raster นี่ช่องนี้จะเลือก ทิศทางการไหลนะครับ for dir แล้วก็ Output Raster นี่ โฟลเดอร์ที่จะเก็บงานและตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ช่อง Method of Stream Ordering นี้ให้เลือกเป็น Strahler นะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตา ต่อไปแบบที่สองนะครับ เราก็จะทำแบบเดิมนะครับ ใช้ข้อมูล for x กับ for dir นี่นะครับ ไปที่ ArcToolbox ครับ เลือก Stream Order เหมือนเดิมครับ Input Stream Raster ให้เลือกนี้เลือก การไหลสะสมนะครับ for x ครับ Input for Direction Raster เลือก for dir ครับทิศทางการไหล นี่ก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บงานและตั้งชื่อครับ ช่อง Merge นี่ of Stream Order ให้เลือก Curve นี่นะครับ แล้วกดโอเคได้เลยครับ นี่ครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับ การสร้างลำน้ำครับ ให้ไปที่ Arc Toolbox นะครับ เราจะเปลี่ยนสีมันมองเห็นง่ายขึ้นนะครับ Spatial Analysis Tool นะครับ Hydrology เลือก Stream to Feature นี่นะครับ ช่อง Input Stream Raster ให้เลือก นี่นะครับ Stream or O R นี่นะครับ ช่อง Input for Direction Raster เลือกทิศทางการไหลนะครับ for dir ครับ ช่องนี้สร้างโฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อนะครับ แล้วกดโอเคครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะครับ เราสามารถค้น ลำดับลำน้ำข้อมูลโดยการคลิกขวาที่ข้อมูลนี้นะครับ Open Attribute Table ครับ ไปที่ Table Option นี้นะครับ เขาจะค้นลำน้ำตั้งแต่ห้าหลักขึ้นไปนะครับ ก็ใช้ by attribute ครับ แล้วก็ใส่ นี่ลงไปนะครับ grid code มากกว่าหรือเท่ากับห้านะครับ แล้วกด apply ดูครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมานะครับ Export ลำน้ำออกมาโดยการคลิกขวาที่ข้อมูลนะครับ ไปที่ Data นะครับ Export Data ครับ ช่องนี้ Export ก็เลือกที่ Feature ถูกแล้วนะครับ ช่องนี้ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บงานและตั้งชื่อนะครับ Save นะครับ กดโอเคเลยครับ ก็จะได้ผลลัพธ์การ Export ลำน้ำนะครับ ต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ลุ่มน้ำไปที่ ArcToolbox ครับ Spatial Analyze to Hydrology Basin นะครับ Input Flow Direction Raster ให้เลือก Fourier ครับทิศทางการไหล และ Output Raster โฟลเดอร์จะเก็บงานนะครับ จากนั้นกดโอเคครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ การสร้างพื้นที่รับน้ำครับ ให้ซูมเข้าไปที่การไหลสะสมนะครับ เป็นสีก่อนนะครับ ซูมมาเลือกมาพิกเซลหนึ่งนะครับ ที่มีการไหลสะสมมาก โดยที่โดยใช้เครื่องมือ identify นะครับ แล้วไปคลิกที่พิกเซลนั้นนะครับ ก็จะได้ค่าออกมาอย่างนี้นะครับ จะนำไปที่ ArcToolbox ครับ Data Management Tool นะครับ Feature Class ครับเลือก Create Feature Class ครับ ช่อง Feature Class Location ให้เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บงานนะครับ ช่อง Feature Class Name ให้ใส่ชื่อนะครับ แล้วก็ template เอ้ยไม่ใช่ครับ geometry type นี่ให้เลือกเป็น point นะครับ กดโอเคครับ แล้วทำการ digitize จุดขึ้นมาหนึ่งจุดนะครับ ใส่ค่าพิกัดให้มันด้วยนะครับ ไปที่ Arc Toolbox นะครับ Spatial Analysis Tool นะครับ Hydrology เลือก Snap Flow Point ครับ ช่อง Input Raster of Feature Flow Point Data ให้ใส่ นี่นะครับ Flow Point ครับ เขียน เอฟ บี นี่ครับ ช่องนี้ให้ใส่ ไอ ดี ครับ Input Accumulation Raster นี่ให้ใส่ข้อมูลการไหลสะสมนะครับ โฟร์ แอค ครับ อันนี้ก็ให้เราเก็บโฟลเดอร์และตั้งชื่อนะครับ ฉันกดโอเคเลยครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราจะไปกด stop editing นะครับ Yes ครับ อ่าแล้วก็ไปที่ Arc Toolbox นะครับ ให้ไป Arc Toolbox แล้วไปหาเครื่องมือ Snap Point นะครับ Input Raster นี่ให้เลือก Point นะครับ ครับ และ Input Acumen Raster นี่เลือก For Act ครับ เพื่อจะเก็บงานไปตั้งชื่อนะครับ แล้วกดโอเคครับ ก็จะปรากฏข้อมูลดังภาพนี้นะครับ เราจะเลือกที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นะครับ ต่อไปพื้นที่รับน้ำนะครับ หรือว่า watershed นะครับ ไปที่ Arc Toolbox ครับ Spatial Analysis Tool Hydrology แล้วก็ Watershed ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ช่อง Input Flow Direction Raster เราจะเลือกเป็น Four Dir นะครับ Input Raster or Feature Point Data นี่จะเลือกเป็น Point นะครับ ขออภัยนะครับ ช่อง Input Raster or Feature ช่องนี้นะครับ ต้องเลือก Snap หนึ่งนะครับ ที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้ครับ แล้วก็ Output Raster นี่ตั้งชื่อนะครับ แล้วตั้งว่า Watershed นะครับ กด Save ครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ กด Full Extend นะครับ กลุ่มผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ